มา เก็บ ผัก ชะอมกันค่ะ ชะอมเนี่ยค่ะเราเราก็เก็บไปแต่งไปอย่างนี้ค่ะตัดมายาวๆอย่างนี้แล้วก็มาตัดทิ้งเลยค่ะ อย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาแล้วก็ทิ้งไป เราอ่อนๆให้เขา นี่ดึงออกค่ะ นะคะมาเก็บ ชะอมช่วยย่าเร็ว ชมสวยๆค่ะ